ถ้าเรามีความรัก เรามีฮอร์โมนแห่งความสุขหลั่ง เราก็จะไม่เครียดและการลดน้ำหนักก็จะเป็นไปได้ง่าย
โอเคไหม
เขียวๆนะกับแม่
Thank you so much ขอบคุณค่ะ
เขียวๆนะกับแม่ ไก่เมื่อเช้าก็ไก่ กระดาษมันให้มาอ้าวกระดาษอะ
อืม
โอ้ยมาแล้ว โอ้โห โอ้ โอเคไหม ไอ้ลูก เฮ้ยน้ำจิ้มหยดเนี่ย น้ำจิ้มหยด ได้เหรอ อืม
Dlaczego mnie tak spasłaś? Aha. To tak jak się ma rok i 3 miesiące, to się wchodzi po drzewach.
Happy Valentine จ้าทุกคน ก็วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเนาะเราก็ไปเติมความรัก กับครอบครัว แฟนก็ซื้อดอกไม้ให้นะคะ แล้วก็เราก็ไปปิกนิกที่สวนหลวงร9กับครอบครัววันนี้ วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะ อยากจะมาพูดถึงว่าความรักเนี่ยมันทำให้เราหุ่นดีได้ยังไง คือการที่เราจะหุ่นดีใช่ไหมทุกคน เราอะจะต้องไม่มีฮอร์โมนเครียดเนาะ การที่เรามีฮอร์โมนเครียดเยอะเราจะลดน้ำหนักไม่ได้ ร่างกายเราจะเก็บสะสมไขมันไว้เยอะนะคะ ถ้าเรามีความรัก เรามีฮอร์โมนแห่งความสุขหลั่งนะคะ เราก็จะไม่เครียดถูกไหม และการลดน้ำหนักก็จะเป็นไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นทุกอย่างเลยทุกคนพยายามอย่าเครียดกับชีวิต ใช้ชีวิตให้รีแลกซ์ แล้วก็มีความสุข อย่างวันนี้เราก็ไปหาความสุขของเราได้โดยการที่ออกไปเจอครอบครัวนะคะ แล้วก็อยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับคนที่เราไว้ใจ อันนี้ก็สามารถทำให้เราอะหุ่นดีได้ด้วยนะ เพราะมันจะทำให้เราอะไม่ค่อยเครียดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ก็อย่าเครียดเนาะ พยายามรีแลกซ์แล้วก็ทำไปอย่างมีความสุขนะ วันนี้ก็เดินไม่ครบจ้ะ ออกมาเดินกลางคืนกลางค่ำกลางคืนอีกแล้วนะ ก็อีก 3,900 ก็ประมาณ 40 นาที เดินไปรอบหมู่บ้านนะจ๊ะ เอาให้ครบเนาะ